สองอาโปกสินการเพ่งน้ำสามเตโชกสินการเพ่งไฟสี่วายโยกสินการเพ่งลมและก็ห้านีลกสินการเพ่งสีเขียวหกปิตกากสินการเพ่งสีเหลืองเจ็ดโลหิตกสินการเพ่งสีแดง แล้วก็แปดอาโลกสินการเพ่งสีขาวเก้าเอาขโทษแปดโอทาตกสินการเพ่งสีขาวเก้าอาโลกสินการเพ่งความแสงสว่างสิบอา,ากาศกสินเพ่งอากาศ <c oughs> <c oughs> จำรับการเพ่งกสินนี่ก็อยู่ในสภาพอันเดียวกัน กับอธิบายที่มันแล้วจะหาแนวการพูดกันให้มากมากแล้วก็หาเรื่องขายเสียงกันมันไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่ามีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านนั้นหลายเข้าใจนี่ถ้าจะไปดูในวิสุทธิมรร แต่ก็บอกว่าถ้าจะเพ่งดินก็เอาดินมาปั้นเข้าหรือว่าดินมาทากับผ้าเข้ากว้างเท่านั้นยาวเท่านี้แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงๆไม่ได้ทําแบบนั้นที่ผมทํากันมาเนี่ยผมไม่ได้ทําแบบนั้นหรือว่าหลายๆท่านที่ปฏิบัติมาก็ไม่ได้ทําแบบนั้นถ้าเราอยากจะดูดินก็ดูดินจุดใดจุดหนึ่ง เท่าปป้งเทาก้คนได้ขนาดไม่จํากัดนี่นก็ลืมดาหลับตาลืมตาดูอย่างดูเช่นเดียวกับด,ดูไฟของพระลูกชายไอย้ซึ่งดูสีแดงของพระลูกชายในช่างทองเพื่อไม่ต้องสร้างแบบเป็นกรณีพิเศษเอาแบบของพระพุทธเจ้านั่นถูกต้องแล้วเมื่อเราอยากจะปฏิบัติปฐวีกสินนี่นก็ดูดิน ปฏิบัติในเตโชกสินแล้วก็ดูไฟสำหรับไฟนี่ก็ไม่กันเวลาที่ผมทำกันผมก็ใช้เทียนธรรมดาไม่จชนใช้อะไรแตกต่างไปกว่านี้ดูเปลวไฟให้เปลวเรียกว่าดูเฉพาะเนื้อไฟอย่าไปเอาฟันไฟเนี่ยโปกสินผมก็ใช้กระสินแตเอาน้ำมาใส่แก้วบ้างเอาน้ำมาใส่ขันบ้างดู มันก็ไม่มีอะไรบางทีไปนั่งอยู่ที่สะพา,านน้ําเห็นน้ําไหลผ่านหน้ามาแล้วก็ดูน้ําอย่างนี้มันก็ใช้ได้แลว้ววาโยโยก็สิงกระดูการไหวไปไหวมาก็ยอดไม้ก็เอาจับนิมิตยอดไม้มันไม่เห็นนี่ลมในเมื่อมันไม่เห็นลมแล้วก็จับยอดไม้เป็ยนสําคัญอาการไหวไปไหวมา ของบองยอดไม้และกิ่งไม้นั่นเราไปพิจารณากันด้านวายโยกสินอินไม้กสินเมื่อกี้อาอปูวายโยเห็นจะจบแล้วสินนะกะสินดินกสินลมกสินไฟกสินน้ำนี่จบสี่กสินแล้วแล้วก็มาจำรากสินสีเขียว เราก็นั่งมองดูสีเขียวกรสินสีเหลืองแล้วก็ดูสีเหลืองกระสินสีแดงแล้วก็ดูกระสินสีแดงกระสินสีขาวแล้วก็ดูสีขาวเอาไอ้สีขาวผมก็ติดกระสินไปซะเรื่อยก็ดูสีตามนั้นตอนนี้อาอากาศกสินน้่ก็ดูอากาศแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่าง ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนักจะไปหานโยบายพูดกันให้มากแล้วก็มีค่าเสดมากๆคนจะต้องศึกษาเกับสิงกองใดกองหนึ่งก็ต้องซื้อค่าเสดอันหนึ่งอันนี้ไม่ไม่ใช่วิสัยของผมผมไม่ต้องการให้ชาวบ,บ้านเสียสตางค์มากถ้าผมทำแจกได้แต่ผมจะแจกเสียให้หมด ไม่อยากให้ใครเสียเงินเลยแต่เมื่อเอินทุนมันไม่มีถ้าทุนมีจะทําอย่างนั้นตั้งใจเดิมไว้แบบนั้นแต่ไม่ทราบว่าความตั้งใจของผมมันจะสงความปรารถนาหรือไม่เป็นอันว่าเราก็ดูภาพนิมิตคือสีตามที่เราต้องการในเมื่อนิมิตเกิดขึ้นมันก็มีสภาพเดียวกับนิมิตที่ปรากฏกับพระลูกชายในช่างทอง เออนีมิดจริงๆที่เราต้องการสีเดิมจะเป็นยังไงก็ตามสิ่งที่ต้องการต่อไปมันจะกลายเป็นสีขาวทีละน้อยดันน้อยแล้วก็เป็นสีประกายพลิกนี่ผมจะมาทิมายมากคนแนวทางของ,องค์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่าจ้าที่นํามาแนะนําไว้มีอยู่แล้วอาปรากฏว่ากระสิงของท่านเป็นประกายพลิกทั้ง ตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องราวของพระในช่างทองก็สแสดงว่าจิตของท่านเป็นฌานที่สี่ตอนนี้ท่านก็พิจารณาในในวิปัสสนาภาวนาหรือว่าพิจารณาไปด้วยพิจารณาไปที่จิตใจมันเลือนลา่างชักจะฟุ้งซ่านก็หันเข้ามาจับกระสินใหม่ จะเป็นกระสิงกองไหนก็ได้ผมไม่ได้บังคับทุกกองถ้าหากว่าท่านพอใจกองใดถ้าทํากองนั้นได้ทิ้งชานสี่ก็ใช้พิจารณาตามนั้นเมื่อจิตเลือนไปก็จับภาพนิมิตใหม่ให้จิตใจทรงตัวเมีอารมณคร่องมีจิตเป็นเอกะกะตารม อารมณ์ไม่บอกแหวกทรงตัวดีแล้วปัญญามันก็เกิดปัญญาเกิดตอนนั้นมันเกิดดีกว่าปัญญาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันมากมีความแหลมคมแตาปัญญาเกิดทรงตัวดีสมาธิทรงตัวดีแล้วเราก็หันเข้ามาใช้พิจารณาต่อไปทําอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมาท่านได้ฌานสี่แล้ว มันได้ชาญนสี่แล้วถ้าใช้วิปสัสน,นาญาณเชอริยสัตเป็นต้นหรือพิจรารณาขันห้าเนื้อพิจรารณาในวิปสัสน,นาญาณเก้าก็ได้ตามใจชอบเนืพิจรารณาในตอนนี้ท่านจะไปเปรียบเทียบกับนานุสติเนสุปกรรมฐานอาหารเรปริกูลสัญญาเจตธาตุฐานสี่ พยายามในมหาสติสติปัฏฐานก็ทําได้ทุกอย่างสุดแล้วแต่ใจของเราต้องการให้เห็นว่ากายนี้มันไม่ดีให้ได้ไม่เมื่อเห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีจิตใจของเราไม่ยึดถือในร่างกายเป็นสําคัญไม่ต้องการร่างกายไม่ต้องการความเกิดอีกเท่านี้มันก็จบในการเจริญวิปัสสนาญาณกรรมฐานที่ว่าจบกิจในพระพุทธศาสนา มันมีอะไรไม่ยากในเมื่อของไม่ยากผมก็พยายามพูดให้ไม่ยากแต่ขืนว่าผมพยายามพูดให้ยากก็เป็นอาจเป็นการทําลายศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคยาวไม่เกิดประโยชน์นี่แนวทางปฏิบัติในกสินทุกกองให้ก็ให้ปฏิบัติตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติกระบวชายในช่างทอง อย่างนี้เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลไม่ใช่ปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ถ้าต้องการจะปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ก็จงปฏิบัติตามนี้ทำกระสินทั้งหมดให้ได้ฌานสี่ทั้งหมดอย่าลืมว่าทำกรสินทั้งหมดนี้ให้ได้ฌานสี่ทั้งหมด เมื่อทรงฌานสี่จงคล่องก็ต้องคล่องจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรเวลาใดก็ตา,ามดูแนวปฏิบัติในพิญญาหกความจริงปฏิบัติอภพิญญาหกนี่ลำบากกว่าลำบากกว่าการปฏิบัติไม่สมาบัติแปดแต่ถ้าว่าก็เป็นของดีเหมือนกันเอาไว้เล่นกันในขณะที่ยังไม่เป็นอรหรันต หพราะว่าปฏิบัติในสมาบัติแปดใช้กระสินกองเดียวหรือว่าปฏิบัติในวิชาสามแล้วก็ใช้กระสินกองเดียวถ้าหากว่าเราจะทําให้เป็นอภิญญาหกตามแบบท่านบอกว่าต้องใช้กระสินแปดอย่างแต่สําหรับความรู้สึกของผมเห็นว่าควรใช้หมดทั้งสิบอย่าง มันไม่ใช่ของยากความจริงเป็นของง่ายเราทํากระสินกลองใดกองหนึ่งหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นชาน4สีแล้วที่หลังเราก็มาจับกระสินอีกอย่างอีกเก้าอย่างให้เวลาอย่างละไม่เกินสามวันเราก็มีความคล่องในชาน4สีของกรสินกองนั้น,น,น เก้าเอก้ากองเก้าสามยี่สิบเจ็ดเป็นอันว่าหลังจากที่เราทำกระสินอย่างใดอย่างหนึ่งชำนาญให้ชำนาญจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรจับชันสองสามสี่หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามสองอะไรก็ตามสลับกันมาสลับกันไปได้ทันทีที่เราต้องการเมื่อคล่องก็ต้องคล่องกันจริงๆ มื่อคล่องกันจริงๆแล้วต่อไปแล้วก็จับเวลาคล่องในให้คล่องกรองแรกให้มากให้ทรงตัวทรงเวลาก็ได้จะขยับขยายเวลาขึ้นเวลาลงก็ได้เป็นให้เป็นเบตามอัธยาศัยไม่ใช่สักแต่เพียวว่าหลับตาลงไปเห็นภาพลอยมาบางทีกว่าจะเห็นภาพได้ก็านานแสนนานใช่เวลาตั้งหนึ่งนาทีสองนาทียางนี้ใช่ไม่ได้ มันต้องได้ทุกขณะจิตกําลังกินอยู่กําลังเดินอยู่กําลังคุยอยู่กหลับเพิ่งตื่นใหม่ๆเหนื่อยมาแสนจะเหนื่อยร้อนก็ร้อนกายก็ลำบากสามารถจับในมิตสินได้ทันทีอย่างนี้ถึงจะมีประโยชน์แล้วอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ชื่อว่าคล่องคล่องจริงๆคล่องเหมือนกับเราหายใจ เวลาเราให้ใจนี่เราจะให้ใจเมื่อไรก็ได้เนียกว่าไม่มีลมให้ใจเป็นปกติชั้นใดอารมณ์จิตที่เราสามารถจะทรงฌานก็ทรงฌานได้เป็นปกติเหมือนกับลมให้ใจี่ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่จะไปไปอดไปอ้อไปอดหรือว่าจะไปบีบบังคับให้ท่านจำต้องทำอย่างนี้ แล้วก็มันเป็นของทำไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นของทำได้จริงๆเป็นของไม่ยากเมื่อคล่องอย่างนี้เส้นหนึ่งกองกองอื่นๆถึงเรื่ออย่างอื่นๆนอีกเก้าอย่างเป็นของง่ายอย่างชาสามวันก็เข้าถึงชาสีมีครอมมีความคล่องเท่ากันสามวันนี้พมงกล่าวว่าอย่างชานะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนกองใหม่เปลี่ยนกันวันละเก้าสามกองสี่กองห้ากองบางรายก็หมดสิบกองเลยภายในวันเดียวเพราะมันก็ไม่มีอะไรเหมือนก็คนกินข้าวเรากินข้าวกับน้ำพริกแล้วเปลี่ยนไปกินข้าวกับต้มยำเปลี่ยนไปกินข้าวกับแกงเปลี่ยนไปกินข้าวกับผัดเปลี่ยนไปกินข้าวกับอะไรก็ตามมันก็ไอ้กินข้าวนั่นแหละไม่มีอะไรแตกต่างกัน นี่ปกติเป็นอย่างนี้เมื่อคล่องอย่างนี้แล้วไปที่หลังถ้าเราจะเล่นฤทธิ์ก็เลยพูดกันไปเสเลยเป็นของไม่ยากแต่คําว่าไม่ยากนี่ผมไม่ได้นะเวลานี้จะมาถามเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชผมไม่มี <c oughs> แก่แล้วออกฤทธิ์ไม่ได้ถ้าจะถามว่าเดิมออกฤทธิ์ได้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันผูจจาไม่ได้ เวลานี้ถ้าผมจะตายใครจะฆ่าผมตายฤทธิ์ผมก็ไม่มีผมก็ตายผมถือว่าเรื่องความตายเป็นของธรรมดาตายเมื่อไรหมดทุกเมื่อนั้นบางคนจะไปคิดว่าถ้าใครเขาจับไปเขาจะฆ่าคนจะหนีผมหนีไม่ได้เพราะหายตัวไม่ได้เวลานี้ผมทำอะไรไม่ได้หมดไม่ใช่เวลาที่ทำแล้วก็ทำไม่ได้แล้ว ให้ข่ามอะไรก็ตายเมื่อน,นั้นหมดเรื่องหมดราวเป็นของสบ,สบายๆวิธีจะเล่นลิศเขาบอกว่าให้ใช้วิทยาดีฐานจิตให้เกิดผลตามลิ์ที่เราจะต้องการท่านบอกให้ทำดังนี้ขื้อหนึ่งเข้าชาญสีก่อนเข้าชาญสีในกระสิงกองใดกองหนึ่งลอยจากจะต้องการเล่นลิ์แบบไหนแล้วก็เข้ากองนั้น มาออกจากฌานสี่แล้วอดิฐานว่าเราต้องการอย่างนั้นแล้วเข้าฌานสี่อีกออกจากฌานสี่แล้วอดิฐานทับอีกครั้งหนึ่ง <c oughs> สิ่งที่เราต้องการจะสงความปรารถนาเนี่ยว่าอย่างนี้มันก็รู้สึกว่าเป็นการฝึกใหม่ๆเขาทากันแบบนั้นแต่เวลาผลที่ต้องการจริงๆเมื่อคล่องหมดทุกอย่าง นึกผับเดียวทําเป็นเลยตามนั้นไม่ใช่ว่าจะไปนั่งรอเข้าชานซีออกชานซีนึกนึกแล้ว็เข้าชานซีแล้วก็ออกชานซีแล้วก็นึกนี่มันเป็นเรื่องที่ฝึกใหม่ๆวิธีฝึกอย่างที่ผมเคยเขียนไว้ว่าฝึกเล่นริ์ต้องการน้ำแข็งก็น้ำใส่ถ้วยมา เข้าชาญสีแล้วออกชาญสีอดีฐานคอยน้ำในถ้วยนี้แข็งแข็งขนาดไหนก็ตามใจเรานึกก็เข้าชาญสีใหม่ออกจากชาญสีอดีฐานให้น้ำนี้แข็งจิตทรงอยู่ในชาญสีเอานิ้วจิ้มลงไปมันก็แข็งเห็นสีขาวเราต้องการเป็นสีเหลืองและสีทองก็ใช้ปิตกะกสินกสินสีเหลืองเพ่งภาพสีเหลือง ความจริงมันก็แมปเดียวแล้วก็คอยภาพให้สีนี่เป็นสีเหลืองนี่ก็เป็นสีเหลืองเป็นสีทองนี่ิีทีปฏิบัติจริงๆไม่ง่ายๆแบบนี้ไม่ยากทําให้มันคล่องใช้กองใดกองหนึ่งก็แล้วกันแต่าอย่าสักได้ว่าทำในพวกสักได้ว่าทำนี่โอปปะท่ประมะนี่ผมไม่เอาด้วย แล้วก็จอย่าลืมว่าถ้าเราเราพิจารณากระสิ่งกองใดอยู่ถ้าว่าภาพอย่างอื่นปรากฏต้องตัดทิ้งไปทันทีนี่ไปของง่ายๆไม่มีอะไรยากส <c oughs> ำหรับการนิรมิตกระสินในละกองมีลิจิตคนใดอย่างเช่นกระสินก็ะปฐวีกระสินคือกระสินดินดินนี่มีสภาพแข็ง เลก็สามารถจะดินนมิตรให้ของอ่อนเป็นของแข็งได้จะแข็งขนาดไหนก็แข็งได้สำหรับอาโปกสินเป็นกสินกสินอ่อนอาโปกสินนี่ของแข็งละาธิฐฐานให้อ่อนได้ที่ไหนไม่มีน้ำอดิธิฐานให้มีน้ำได้ถ้าต้องการให้ฝนตกก็ใช้อาโปกสินเหมือนกันเข้าอาโปกสินอิธิฐานให้ฝนตกฝนก็ตก น้ำมีน้อยเราทำให้น้ำมากก็ได้มันก็นได้ทุกอย่างไม่แย่แปลกสําหรบบเตโชกสินนี่ทำให้เป็นไฟเอาผลานอะไรก็ได้ทําให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้แล้วก็เตสําหรับเตโชกสินนี่สามารถเป็นเหตุให้เกิดทิพยคุยานเป็นสมุดถานของทิพยคุยานเห็นภาพต่างๆได้มีความ เห็นภาพต่ตางๆคล้ายกับตาทิพย์สำหรับวายโยกสินนี่ลมนี่เบาทำกายให้เบาลอยไปในอากาศได้ที่เราเบินั่นเองรู้ทีไว้ร่วการว้จะได้ใช้ถูกสำหรับนีเดกสินสีเขียวทำสถานที่สว่างสว่างให้มืดได้ ทำสิ่งวัตถุต่างๆที่มีสีอย่างอื่นให้เป็นสีเขียวได้วีตกะกะสินเป็นกสินสีเหลืองแล้วก็สามารถจะนมิตรสีต่างๆที่ไม่ใช่สีเหลืองให้เป็นสีเหลืองได้ให้เป็นสีทองได้อย่างนี้เขาเคยเล่นกันนี่พูดว่าเขาเคยเล่นกันนะไม่ใช่ผม ต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเขานั่งดูแผลบเดียวต้นไม้กลายเป็นทองคำทั้งต้นเป็นดินทั้งจุดตัวจุดใหญ่ตามที่ใจนึกถ้ามองดูดินพับเดียวดินเป็นทองคำแต่ถ้าว่าอย่าลืมสีมันเป็นทองคำแต่ถ้าหากว่าสีมันเป็นทองคำแล้วถ้าใยแข็งแบบทองคำต้องเข้าต้องใช้ปัทวีกสินช่วยให้แข็งเหมือนทองคำ เราจะพิสูจน์ได้เลยว่ามันเป็นทองคําแท้ใช่เป็นทองคํากี่เปอร์เซนต์เขได้แต่อย่าไปทำอย่าไปทำอย่างนี้ไม่ดีเขาทำเขาสร้างกันไว้คือสมาธิสร้างกันไว้เพื่อการบรรลุมรรคผลถ้าไปเล่นสุกซนนี้ไม่เกิดประโยชน์แต่ที่บอกก็บอกแต่เพียงว่าใช้ผลได้ตามนั้นสำหรับโลหิตกระสินสีแดง การอธิษฐานให้เกิดเป็นสีแดงได้ตามความประสงค์โอทายตะกะสินสีขาวแตงกล่าวว่าสามารถทำที่มืดมดให้มีแสงสว่างได้หราอทำสีอย่างอื่นที่ปรากฏให้เป็นสีขาวได้ด้วยถ้าที่ใดไม่เกินไปก็ทำให้เป็นแสงสว่างได้อย่างวายโยกสินนี่บางทีเขาไปอยู่ตามถ้ำตามผาม ถ้าม่าอากาศมันน้อยเขาก็ทําให้มันมีลมพัดผ่านอยู่สเสมอเสมอมีมีความสุขมีความสบายสําหรับโอทาเดกสินนี่ก็เป็นสมุดฐานของทิพย์คุยานเหมือนกันถ้าทำเขาแล้วก็ใช้เป็นพื้นฐานให้เกิดทิพย์คุยานได้สำหรับอาโลกสินเป็นกสินแสงสว่าง สามารถจะในในมิตรรูปหรือว่าวัตถุต่างๆให้มีรัศมีสว่างสวัยได้เรา่อทำที่เมืดให้เ,เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้สว่างดีกว่าโอทายตะกะส,นสินกระสินกองนี้ก็เป็นกรรมสินที่เป็นพื้นฐานให้เกิดที่เปรนยุคยานเหมือนกันและก็เป็นพื้นฐานสร้างทิพปยุคยานโดยตรง สำหรับอากาศกสินสามารถทำจิตให้เห็นของที่ปกปิดอยู่ใยของมีอยู่ในหีบในกล่องในหอในที่ไหนก็ตามถ้าเราต้องการใยเห็นก็ใช้อากาศกสินช่วยเนื่อว่าในที่ใดอากาศไม่ดีแล้วก็ทําเป็นเครื่องปรับอากาศเสียอากาศมันร้อนจัดแล้วก็ปรับให้มันเย็น อากาศมันเย็นจัดแล้วก็ปรับให้มันร้อนอากาศมไม่พอก็ปรับอากาศพอดีตามความต้องการที่เราต้องการเป็นอันว่ากสินทั้งสิบอย่างนี้ทำฤทธิ์ได้ตามนี้ที่เรียกกันว่า,าพิญญาหกเมื่อทรงพิญญาหกก็มีมีแสดงฤทธิ์ได้มีหูเป็นทิพย์มีตาเป็นทิพย์ม่นก็ได้ทุกอย่าง แต่เดาว่าผมคิดว่าไม่เป็นเรื่องแต่พวกท่านนั้นหลายยังหนุ่มอย่างสาวกันอยู่เพราะว่าหนุ่มสาวก็หมายความหนุ่มสาวในการปฏิบัตินี่กล่าวไปทีก็เรียกว่ายังใหม่อยู่ก็ได้ถ้ายังหนุ่มอย่างสาวอยากจะเล่นก็เล่นแต่ว่าอย่าหลงเล่นแล้วก็อย่าหลงอย่าทนงตนว่าเป็นคนดีการทรงอภิญญาแบบนี้จัดว่าเป็นโลกีวิสัย ยังไม่มีอะไรที่ดีพิเศษดูในสมัยองค์สมเด็จพระบรมโลปเชจพระเทวทัตท่านทำได้แบบนี้ท่านลงในความดีในที่สุดก็มีความอักตัญยูไม่รู้คุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าตายลงไปจริงๆแทนที่จะไปสวรรค์ไปพรมก็ไปลงอเวจีมหานรก ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเพลิดเพลินอยู่ในเรื่องนี้เขาถือว่าเป็นเด็กเกินไปเือเป็นเด็กใหม่เพิ่งสอนเดินคนที่เก่งในพิญญาสมาบัติแล้วก็เพลิดเพลินอยู่ในพิญญาสมาบัติมีความท่านงตัวมีความเข้าใจว่าตัวเป็นผู้ดีเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐอย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้ เป็นอะไรท่านถือว่าเป็นเด็กเล็กๆในการเจริญพระสมนธรรมไม่ใช่เป็นผู้วิเศษวิโสมดีอะไรเพราะเพราะว่าตัวเองในยังไม่ได้พ้นนรกยังอยู่ในขอบข่ายของนรกฉะนั้นหากว่าท่านนักปฏิบัติทั้งหลายผู้ปฏิบัติเพื่อหวังผลพ้นจากความทุกข ก็ให้ดูตัวอย่างพระลูกชายของในช่างทองพระลูกชายเขาในช่างทองในท่านทำยังไงพระพุทธเจ้าสอนแบบไหนต่อนจะต้องกลับย้อนไปสอนใหม่อีกไหมผมได้เคยพูดแล้วว่านักปฏิบัติพระกรรมฐานที่เคยปฏิบัติกันมาครูบาอาจารย์สอนแบบไหน ท่านไม่ย้อนถอยหลังล,ลูกพูดและผู้ที่ปฏิบัติจริงๆเขาก็ไม่ยอมย้อนถอยหลังพูดไปยังไงเขาจำแบบนั้นนั่นก็อาศัยปัญญาประกอบปฏิบัติให้ถึงเข้าถึงความดีความชอบให้เข้าถึงจุดหมายปลายทางของแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการ ฉะนั้นถ้าหากว่าผมต้องพูดถอยหลังกลับอีกครั้งโดยที่ท่านทั้งหลายจําไม่ได้ผมก็ถือว่าเลวเกินไปสําหรับในสมณธรรมถือว่าเลวเกินไปสําหรับพระพุทธศาสนาถ้าลองพูดอย่างนี้ผ่านมาแล้วจําไม่ได้ก็พยายามตั้งอกตั้งใจอดีฐานจิตไว้ว่าตายแล้วจะไปนรกข,ขุมไหนจะได้ไปได้สมความปรารถนา อาราท่านพโยคาวาจรทั้งหลายเวลาที่แนะนำกันเรื่องกระสิงก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านพโยคาวาจรที่ท่านที่มีความปรารถนาดีปรารถนาชอบตามระบบของพระธรรมวินัยต่อไปสวัสดี